สวัสดีครับ อยู่ในช่องหนุ่มเมืองมนต์ JO2 Official นะครับ วันนี้พามาลงปลานะครับดูลงปลาโรงเรียนไอ้บ้านชุมแสงนะครับ ตำบลไทยสามัคคีอำเภอหนองหง ค่าบัตร สองร้อยบาท ต่อคนนะครับ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ปลาเยอะ ปลาเสาะกล้าวเลยเยอะจริงๆ แต่เอาไม่ได้
เออ
เออ
หลังเดียวพอ ทำมือเข้านั่นน่ะอีกวัน
มูมูมู
เดียวนี่
<laughs> รากเอารากเอาดังนะรากเอา
เอาดังนั่นนะมันลากลากไปเลยตรงนี้คัน
นี่ขาด
เอาเฮ็ดอะไรขึ้นมา อืมอืมอืม
สวนเลย สวนสวน มุด มุด
หมดทำไมหนามมันตื่น
<laughs> โอ้สายกำลังใจ ช่าง หาเนี่ยมาล่างยาล่างตาจังนิดนึงไปนี่มาเอาตังค์อยู่นี่แล้ว มีมอเตอร์ไซค์น่ะ ก็ใช่มือมอเตอร์ไซค์น่ะ ทีมงาน อันนี้เที่ยงทำต้องมีแนวนั้นหรอกเด้ <laughs>
เพชรมันไปดึงแดงแหดังนั่นขึ้นมากูดูเพชร
เอามาเอาตังค์เร็ว
ดึงแหดังนั่นขึ้นมากูดู
ไม่อยู่นี่ทิศ
ขาดแล้ว
ขาด โหไปหลัดแรงหมดเลย
แหดังไอ้ที่กูมัดไว้อยู่นู่นเลย คือดอกเอ็น
บอกให้ร่าวร่าว
ขาดไปกับพวกไปเลย
โอ้ยตาย
ไปชนว่ะ
โอ้
อืมดินติดไปฉลาดนั่นเนาะ
เป็นตาสื่อดอกถ้าว่าทำแหขาดปลาขาดแหนี่
อินหน่อย โอ้ย มันก็เอาหาคนหนึ่งมันมัน
อ๋อช่าง นี่เอา
ไป
ลงมาจากนิดหนึ่งขึ้นไม่รอด
ตกบ่แรงกว่านี้ตกเลยเนาะ เป็นที่สุกเลย ไม่อยู่นะเว้ย
เอาน้ำแข็งมาให้จัก
โอ้ย
ยี่สิบบาท
น้อยโพดเนาะอินนี่เนาะ
มาใส่ถังเนื้อแล้ว เราขาวขวดหนึ่งขวดใหญ่ ฮะ
ซื้ออะไร
เบียร์สองเบียร์กระป๋องเด้อจัก สี่จักสี่กระป๋องแล้วก็เราขาวขวดใหญ่ขวดหนึ่ง แล้วก็น้ำแข็ง
เห็นไอ้ผู้เอ๋
เย็นหน่อยเนาะ
โอ้ใหญ่ ซกว่ะ อีไปซกว่ะ
เอาไปใส่ถังเลยนะเจียง เจ็ดเอาดังมาลากเอาทิศ
โอ้ไปซกตัวหน่อยยังขาดเลย
ไปสุกนี่
เออซกเลย เอา เนี่ย พูดทำกี่พูดทำกี่อย่างฟังกันเลยอีซกว่ะ ประทานเลยเมื่อกี้เนี่ยว่าแต่แต่เลือดถือมันนะอียะ จับไปกี่เหลียว เมื่อกี้ทายมันอยู่นั่นก่อนมันอยู่ โอ้ขาดตอนนี้ซ้ำนี่เว้ย
ขาดอกมันออก เท็ด ไว้เออนั่นน่ะมาเลยถังเลยเดี๋ยวเอาน้ำแข็งมา เอาถังออกเอาของออก
มาเองมาทำคือเขาดูหลากท้องคนนี่แหละเหยียบแม่นขาดบ่ได้ดังที่มาน่ะ
เอาดังที่ผ้าใส่ลากเลย
คอยพูดกว่านี้
ค่อยแล้ว
หน่อยใหม่หน่อยก็ น้ำดำ
ฮะ
ตกลงเป็นพระโรงเรียนที่พระไทย
สัตว์โรงเรียน สัตว์โรงเรียนนี่ครับ อืมเขาจกเอาดินไปไหนฮึ โอ้ จกได้สวยกันเนาะ แก้สายสะไดออกเลยเอานั่น
วันนี้ไม่แตกเบิดแหกว่วง
ฮะ
แหใหญ่ แต่ว่ากันเป็นแหได้มันอันนั้นยกยกยก
ว้าย คันคอเนาะ
เจอปลานิลตัวใหญ่ดิ
เนาะ อีกแล้วอีกแล้วเหลียงแล้ว อืม <laughs> ยังไงคลิปนี้ก็โอ้ยตายแล้วไม่พอ <laughs> ไม่พอแปดนาทีทัน <laughs> โอ้ จืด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  ยังไงคลิปนี้ก็ก็จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับรอชมคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ